ค่ะพี่โก้ค่ะขออนุญาตถามเรื่องรีวิวหลังแต่งงานเลยค่ะพี่โก้ขาเป็นยังไงบ้างครับ
ดีดีขึ้น ดีขึ้นเยอะชีวิตหนูเนี่ยคือ หนูก็ไม่คิดนะก่อนแต่งงานเนี่ยหนูคิดว่าเออการแต่งงานน่าจะเป็นเรื่องที่แบบ พอใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วมันจะต้องเจอกันบ่อยขึ้นเจอกันอะไรมันจะมีความกระทบกระทั่งมากยิ่งขึ้นแต่กลับ คนละเรื่องเลย
ค่ะ
ก่อนแต่งงานหนูจะทะเลาะกันบ่อย แต่ว่าหลังแต่งงานแล้วไม่มีเรื่องราวทะเลาะกันเลยเชื่อไหมตั้งแต่ไม่เคยทะเลาะกันเลยตั้งแต่เดือนธันวาที่แต่งงานจนเนี่ยเดือนมีนา ไม่ทะเลาะกันเลยรู้สึกว่าเออเฮ้ย บางเรื่องเขาก็ยอมเราบางเรื่องเราก็ยอมเขามันมันต่างเป็นเป็นสิ่งที่เติมเต็มให้กันแล้วกัน
คือเราเน้นการพูดคุยอย่างนี้เหรอ
อ่าใช่ใช่ก็จะพูดคุยกันแบบเราไม่ได้โกหกกันอยู่แล้วนะ
หาเมียโทรตามแบบพี่
อย่างอย่างไรที่ทำรู้สึกไม่ไม่ไม่สบายใจในบางเรื่องที่เขาเล่าให้เขาฟังบ้าง
เล่าทุกเรื่องพอการแต่งงานแล้วมันเหมือนเป็นเป็นคนคนเดียวกันนะครับเราจะทำอะไรเราก็ต้องปรึกษากันนะครับ
สิ่งที่เขาทำไม่ถูกใจเรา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 ยอมหรือว่ารับได้ยังไงบ้างพี่โก้
ไม่สิ่งที่เราไม่ถูกใจเนี่ยมันต้องพูดกันตั้งแต่แต่งงานแล้วก่อนแต่งงานหนูจะเคลียร์เรื่องทุกเรื่องว่าอะไรชอบอะไรไม่ชอบแล้วก็อย่างที่บอกว่าหนูจะเป็นคนที่ไม่ชอบ ไม่ชอบการไม่ให้เกียรติ
อ่า
ไม่ให้เกียรติโดยที่แบบว่าขออย่างเดียวว่าถ้าวันหนึ่งหนูหมด หมดคุณค่าในในสายตาเขาแล้วอ่ะเดินมาบอกกันตรงๆอย่าไปทำให้รู้สึกว่าหนูเป็นเป็นควายหรือหนูแบบ หนูแบบเขาเรียกอะไรไปนอกใจอ่ะหนูไม่หนูจะไม่ชอบการการที่โดนนอกใจเพราะรู้สึกว่า โลกสองใบไม่มีไม่มีไม่มีทาง
กลัวกลัวหรือว่ายังไงที่เราว้าย
โอ้ยโลกสองใบไม่ใช่หนูบอกเลยนะ หนูเคยเป็นนะเอาจริงอยู่ในช่วงระยะที่หนูเคยคบกับกวางเนี่ย
จริงเหรอ
ประมาณห้าหกปี
ค่ะ
รู้สึกว่าเฮ้ยพอละ อยู่กับเขาอะเรามีแค่เราได้แค่เจ็ดสิบอีกสามสิบเราหาไม่ที่ไหนได้วะ
อืม
เขาไม่เขาไม่ใช่แม่บ้านแม่เรือนเขาไม่ใช่ผู้หญิงที่จะต้องมาเป็นผ้าพับไว้เขาเป็นแบบเหมือนเหมือนอ่าเขาเรียกอะไรผู้หญิงทำงานอะ
เออ ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอีกสามสิบเองอะทำให้ไม่ได้อะวะเราก็รู้สึกแบบขวนขวายตอนนั้นก็เหมือนกับแบบ ตามที่เคยออกให้สัมภาษณ์แหละว่าเออไปแอบกิ๊กคนนู้นกิ๊กคนนี้
โอ้
สุดท้ายเพื่อจะหาสามสิบที่เราขาดหายไป
อืมอืมอืม
แต่เกือบ เกือบค่ะเกือบเกือบรักษาเจ็ดสิบที่มีอยู่ไม่ได้
เกือบเป๋แล้วเออ
เจ็ดสิบเกือบหายไปแล้วจากชีวิต
เกือบหายไป
แล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนครับพี่พี่โก้ถึงทำให้เราแบบกลับมาได้
แต่
หนูยอมรับนะผู้ชายเจ้าชู้แม่งเก่งยิ่งหายเหนื่อย
เออ
แค่สองสามคนนี่ก็ไอ้นุ่นอยากไปดูหนังไอ้นี่อยากกินข้าวไอ้นี่รองเท้าสวยจังเลยไอ้นี่ไปเที่ยวนี่กันไหม
เออ เออ
มึงบริหารกันยังไงวะ
โอ้
อยากรู้ว่าคนเจ้าชู้เขาบริหารกันยังไงว่าเมียสามคนสี่คนแล้วแบบ ไม่ไหวอะหนูไม่ไหวจริงคือแค่คนเดียวก็ปวดหัวแล้ว
เออเออ
แล้วนี้เขารู้ไหมคะพี่โกว่าพี่โกจะไม่มีทางนอกใจเด็ดขาด
เดี๋ยว
เขารู้จักสันดานหนูดี
เออ
สิบเอ็ดปีแล้วหนูว่าเขารู้จักสันดานหนูดีเพราะว่า
เรียก
หนู มีอะไรหนูไม่โกหก
เออ
เป็นคนที่จำไม่แม่น
แสดงว่าชาตินี้จะไม่มีแล้วไม่มีเลย
ไม่มี
อืมสาบานไปแล้วหรือยัง
สาบานยัง
สาบานตรงนี้ก็ได้อ่า
โอ้
ต่อหน้าสื่อมวลชนหนูคนจริง
เออ
ไม่เพราะว่าพี่พี่โกรู้แล้วนะว่าเมียคนเดียวดีที่สุด
คือถ้าจะมีใหม่ก็ต้องไม่มีคนนี้
โอ้
ชัดไหมชัดไหม คือถ้าไม่มีคนนี้เรามีใหม่ได้
คือต้องเลิกก่อน
ใช่
เออไม่มาซ้อนอย่างนี้นะ
แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีไม่มีโลกสองใบสองใบถึงบอกว่า ก็อยากลองแรดเหมือนกันนะ
อ่าพี่โก้แอบถามสิเวลาชีวิตคู่คนเราเนี่ยรักเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยใครให้ใครเก็บพี่โก้ตอนเนี้ย
คือมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกหมายความว่าหนูเนี่ยดูแลครอบครัวหนูผ่อนบ้านอยู่หกหลังให้ลูกหลานให้พี่สะใภ้ให้พี่ชาย
ค่ะ
ธุรกิจร้านข้าวมันไก่พี่สะใภ้ก็เปิดอยู่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับหนูเนี่ยเป็นคนดูแลบริหารตรงเนี้ยมาตั้งแต่เด็ก จนหนูอายุสี่สี่ปีนี้เพราะหนูรู้จักน้องกวางเนี่ยตั้งแต่เขาจบมหาลัยมา เรามีธุรกิจร่วมกันคือแคคตัส เงินจากแคคตัสเงินจากสวนสนุกแคคตัส เขาจะเป็นดูแลทั้งหมดเขาจะเป็นแอดมินจากบ้านตอนเนี้ยเราทำที่บริษัท สวนสนุกแคคตัสเนี่ยเราเป็นเหมือนพนักงาน ปลูกขายไลฟ์สดขายปลูกนู่นนั่นเราเหมือนพนักงานได้เงินเดือน เงินอยู่กับเขา
ให้สิทธิ์เขาเต็มที่
ถ้าใครไม่เชื่อลองไปซื้อในเพจจะขึ้นว่านางสาวสุภักดิ์
อ่า
ก็คือชื่อเขา
การให้ภรรยาเก็บเงินดียังไงครับพี่โก้
โบราณเขาบอกว่าพี่หม่ำพี่เท่งเงี้ยพี่โหน่งเงี้ยเขาบอกว่าตลกกลัวเมียแล้วจะรวยทุกคน
อ่ารวยไหมคะ
เราก็จะให้เกียรติเขา
อ่า
ไม่ไม่กลัวเหรอพี่ไม่กลัวเหรอ
อย่าใช้ความกลัวดิ
อ๋อ
แต่งเออตายแล้ว
อ่า
ไม่กลัวไม่กลัว
เขาดูยิ้มออกง่ายมากขึ้นไหมครับพี่โก้เวลาเขาได้เก็บเงินแล้วเนี่ย
โอ้โหเลิศ
อ่า
เลิศขยันเที่ยวด้วย
อ่าเหรอ
ตอนนี้อยู่นอร์เวย์
อ่า
คือแบบ แล้วแบบไปไปไปขยันเที่ยว
อ่า
ไปนู่นไปนี่ไปนี่ไปนั่นเขาจะชวนเราไป
อ่า
เราบอกเขาไปเถอะคือเรามีทริปที่จะไปล่าสุดคือไปดูดอกซากุระที่ญี่ปุ่น
อ่า
ที่จะไปฮันนีมูนอ่ะ หนูจะพาเขาไปญี่ปุ่นดูดอกซากุระแต่ว่าอันนี้เขาก็มีโปรเจกต์ที่ไปกับผู้ใหญ่เขา
ค่ะ
ไปกับแบบไปเที่ยวกับครอบครัวเขาแล้วก็โอเคตามสบายเลย
อ่า
ไปดูแสงเหนือที่นอร์เวย์ที่อะไรเงี้ย
แต่ว่าที่ยังมีไม่ล่มใช่ไหมคะ
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม
อ่าจะมีเมื่อไหร่ครับพี่โก้ จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ก็น่าจะมาช่วงสงกรานต์
อ่า
ที่ญี่ปุ่นจะมีดอกซากุระบานพอดี
อ่า
แบบปลายอ่าเขาเรียกอะไรปลายหนาว
อ่า
เข้าฤดู อ่าเรียก การเปลี่ยนสายฤดูอ่ะ
อ่าไปหาจะดู
อากาศเย็นๆแบบมันแบบน่าจัด
อ่า น่าจะน่าจะอะไรคะ
ก็จัดที่ไปเที่ยวไง
อ๋อ
ที่อะไรกันอยู่
อ่า
โอ้โหเดือนหนึ่งไม่คิดจะมาหากินเลยเหรอคะ ควรจะไปประมาณสิบวันนะไปกลับไม่เกินนี้ ฮะ เอาเขาเก็บตังค์เขาก็ออกสิ เขาเก็บตังค์เขามีตังค์ให้เขาออกสิ
โอเคขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.